คนด้วยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่กันใน map Wacky Wizards ใน Roblox นะครับ ก็อันนี้จะมาหา item นี้นะครับ แต่ผมมีแล้วแหละ แต่ผมแค่บอกไว้ก่อน แล้วก็ฟักทองหัวฟักทองนี้ด้วย โอเคครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ ก็ให้เราปรุงอันนี้มาก่อน แล้วก็ดื่ม มันก็จะทำให้วิ่งเร็วขึ้นเยอะเลย คือปกติผมไม่ชอบนะ มันวิ่งช้ามากเลย อ่ะ กดไป Trick or Treat นะครับ Trick or Treat นะคะ มันเอาง่ายสุดแหละ ผมจะขอพูดให้แค่ Trick or Treat นะครับ แต่ว่ามันมันสลับเรื่อยๆนะครับ อันแรก ก๊อบบี้กลัวซอมบี้นะ เอ้ย กอบลินกลัวซอมบี้ โอเคไปเลย ตรงฐานนี้นะครับ ไปเลย ดื่ม มันก็จะพูดว่าหมอมะโอเค ต่อไปมัน ต่อไปกลัวไฟเหรอ เจ้าของแบบกลัวไฟครับทุกคน เจ้าของแบบกลัวไฟเฉยเลย เอ้าโหยลืมหยิบมา กินเลย แต่อย่าเพิ่งกินตอนนี้นะครับ กินตรงนี้เลยเออเราก็จะได้ candy เพิ่มนะครับทุกคน แล้วก็อันต่อไปพ่อมดกลัวตดเหรอ โอ้พ่อมดกลัวตดใส่แซนด์วิชไปลืมตดเลย กินดาก็กลัวตด เอ้ากลัวกันเยอะจัง ตดเนี่ย มีอะไรน่าสนใจฮะ ก็ตดอยู่ทุกวันนี่แหละ คือการตด ตด ตดสิบถึงยี่สิบครั้งถือว่าดีนะครับ ถ้าเกิดตดน้อยๆอ่ะถือว่าไม่ค่อยดีเฮ้ยเดี๋ยวนะ โอ้ผมได้แล้วนะครับ อันต่อไปก็เอเลี่ยนนะครับ ผมได้แล้วมันก็เลยไม่แสดงผลนะครับ โทษด้วยนะครับ ขอโทษจริงๆนะครับ มันไม่แสดงผลจริงๆนะครับ ทุกคน คืออันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจนะ แต่ว่าพอมันมาผมก็อยากได้ก่อนแล้ว แล้วผมก็ไม่ทัน มือมันไปก่อน โอ๊ย ไม่ทัน โยนไปหามันปกตินี่แหละ อย่างช้าเลยไม่ชอบเลยครับ ช้าว่ะ อย่างช้าแบบ โอเคนะครับ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะได้ฟักทองมาเอง แล้วส่วน ส่วน ไอตัวกะโหลกเนี่ย มันก็จะ เออหาจาก ต้องปรุงน้ำยา ปืน ปืนอะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขออนุญาตเป็นปืนฟักทองแล้วกัน ไปแล้วมิสเตอร์ลิสปอร์ตเกิดพอดี ปืนฟักทอง ทุกคนไม่ต้องทำฮึเดี๋ยวนะ เฮ้ยมาวินใครหยอกหล่อเท่จังเลย อ๋อ นอนสะท้อน อุ้ยเก้าร้อยเลยเหรอ แพงจัง เอ้าเดินไปไหน ให้มาตรงนี้นะครับ นี่แล้วรอแป๊บหนึ่งห้าซอมบี้ก็จะสปอนแล้วก็ยิง อันนี้คือมันมีสองที่นะครับ เดี๋ยวผมพาไปอีกที่หนึ่งแต่ว่าที่ผมชอบที่นี้เพราะว่ามันไม่มีคนเท่าไหร่ อุ้ยรัวเลยเพื่อนอย่างผม เออเออ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ แล้วเราก็จะได้กระโหลกมาเหมือนกัน อ่า นี่ไง รูปหมีนะหน้ากากที่เอผม อ่ะไป ใส่ลงหม้อ ดื่ม อู้ อืม อ้าวทำไมตายล่ะ อู้ผมขอไปวิ่งเก็บก่อน วิสลิดใกล้ตายแล้ว นี่คือหน้ากากของเจ้ผมนะครับ โอเค สวัสดีครับ ทุกคน หวัดดีครับทุกคน